นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และนายกรจติกะวณิชสสพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมการชุมนุมกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันที่นัดชุมนุมหน้าห้างอมรินทร์พลาซ่าบริเวณสี่แยกราชประสงค์โดยให้สัมภาษณ์กับโทรทัศน์ดาวเทียมช่องบลูสกายที่ถ่ายทอดสดการชุมนุมดังกล่าวว่ายังเหลือร่างพระราชบัญญัติที่เป็นปัญหาอีกหนึ่งฉบับที่วันพรุ่งนี้วุฒิสภาได้นัดประชุมด่วนและมีท่าทีก่อนหน้านี้แล้วว่าจะตีกลับร่างกฎหมายดังกล่าวค่ะ
ก็ถอนทุกร่างยกเว้นร่างที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วมองว่าทางออกหลังจากนี้อะค่ะ
ก็เราก็คิดว่ารัฐบาลต้องหาทางให้กฎหมายฉบับที่เป็นปัญหานี่มันตกไปครับเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องทำแล้วก็ทำให้เร็วที่สุดนะครับ
การถอนหกร่างนั้นออกไปเนี่ยเหมือนกับเป็นการพยายามที่จะหลอกประชาชนว่ารัฐบาลได้แก้ไขปัญหาแล้ว แต่มันยังไม่ใช่หรอกครับ วันนี้ประชาชนคนไทยไม่โง่แล้วครับ ผมคิดว่าเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วเขาเขาต้องการส่งสัญญาณที่เราก็ได้ยินอยู่ในขณะนี้นะครับ ว่าเขาไม่เอากฎหมายฉบับนี้ กำจัดกฎหมายฉบับนี้ออกไปเขาถึงจะหยุดครับ
ด้านนายเอกนัฏพร้อมพันธ์สสกทมพรรคประชาธิปัตย์และโฆษกกลุ่มต่อต้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่ถนนราชดำเนินกลางก็แถลงย้ำจุดยืนนะคะว่ารัฐบาลจะต้องถอนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมออกจากสภาภายในวันจันทร์นี้ก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยทางกลุ่มจะยังไม่เชื่อคำพูดของรัฐบาลแต่จะรอดูการกระทำแทน ส่วนการชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.วันนี้แกนนำผู้ชุมนุมมีการเคลื่อนขบวนและรื้อเวทีการชุมนุมมายังสี่แยกสะพานมัฆวานโดยนายอุทัยยอดมณีแกนนำกลุ่มคปท.ยืนยันว่าจะชุมนุมต่อแม้ว่ารัฐบาลจะมีการถอนร่างกฎหมายนิรโทษกรรม หก ฉบับออกจากสภาแล้วก็ตามเพราะว่าเป้าหมายการชุมนุมของกลุ่มได้ข้ามขั้นตอนเรื่องการคัดค้านร่างกฎหมายนิรโทษกรรมไปแล้วและต้องการขับไล่รัฐบาลแทนซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้ทำให้ถนนราชดำเนินนอกถูกปิดตลอดเส้นทางค่ะ